เก่งเก่งไหมครับเนี่ยเก่งไหม ใกล้ๆจะเป็นลมแล้ว
อุ้ยดูดิ
ได้แค่นี้ละฮะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เต้นโอเคนะ
อ่ะแน่นอนพี่โธ่
โอ้ กระแตก็เต้นดีนะ
ตูดตูดสะบัดเลยตูดสะบัดเลย
โอ้โห กระแตก็ใช่ย่อยแบบโอ้โหสะบัดไปทั้งตัว
ใช่ครับ
ค่ะ
ดูดีมากเลยนะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
แต่พี่ว่าพี่เต้นดีสุด
อะไรนะคะ
บ่าไม่มีอะไรครับ
<laughs>
<laughs> ทั้งสองท่านครับ เมื่อกี้บอกว่าอยากจะดูหนังเรื่องกอดใช่ไหม
ฮะ
ถูก
เล่นเองก็ยังไม่ดูใช่ไหม
ถูกครับพี่
อยากดูใช่ไหม
จริงครับพี่
จะบอกว่าผมเก็บเซอร์ไพรส์ไว้เป็นอันดับสุดท้ายในวันนี้ของเราสามคนกับสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำวันนี้ครับผมจะพาคุณทั้งคู่ ไปดูภาพยนตร์เรื่องกอดเป็นคนแรกในประเทศไทย
เฮ้ย
ผมรู้เลยแหละครับว่าทั้งคู่ตื่นเต้นแน่ๆ เพราะว่าหลังจากที่ถ่ายทำหนังเรื่องกอดครับ ทั้งคู่ยังไม่มีเวลาดูผลงานของตัวเองเลย
กระแตครับเมื่อไหร่จะมีแฟนครับ
เนี่ย
เอาไม่ใช่โทษทีเอ่อคนละคำถามกระแตครับรู้สึกภูมิใจในหนังเรื่องนี้ขนาดไหนเราเล่นมาหลายเรื่องแล้วนี่ใช่ไหมแต่
คนละคำถาม
เล่นหลายเรื่องค่ะ
พี่ว่า เรื่องนี้เราคง มันคงต่างจากเรื่องอื่นที่เราเล่นใช่ไหมอืม
ค่ะคือเล่นแล้วเป็นเราอะเป็นเราในสมัยก่อนตอนที่เราเอ่ออยู่บ้านนอกบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมก็น่าจะเป็นหนังที่เราคงเก็บไว้ในความทรงจำ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็หวังว่าคนดูหลายๆคนคงจะได้มีโอกาสไปดูนะฮะเปล่าคืออย่างนี้พี่มีความคือไม่ได้อยากให้กระแตได้ยินนะแต่พี่จะบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วพี่ต้องพกเพื่อความมั่นใจไงตุ้ยเข้าใจป่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะมันจะรู้สึกมั่นใจขึ้นมันสดชื่นมันเหมือนกับได้แปรงฟันมาใหม่ๆเออถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากินมาเนี่ยมันจะรู้สึกสดชื่นตุ้ยต้องเสริมความมั่นใจกับตัวเองมากกว่านี้
ผู้มีพระคุณว่างั้น สดชื่นชื่นชื่น
คุณต้องใช้เดนทีนไซเลทอลใหม่
แต่อุตส่าห์แบบว่าทนตั้งนานเพิ่งรู้ตัวใช่ไหมคะตั้งแต่ตั้งตั้งแต่เช้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงดีนะคะดีกว่าคนที่ไม่รู้ไม่รู้ตัวเอง
กระแตเอง กินปากพี่เหม็นขนาดนั้นเหรอครับจริงป่ะครับได้ได้ตุ้ยเหมือนป่ะ ฉายหนังครับ
น่าภาคภูมิใจเขาทั้งคู่นะครับ กระแตเองก็คงรู้สึกตื่นเต้นแหละครับ เพราะว่านี่จะเป็นการฉีกบทบาทของเธอจากหนังอื่นๆที่เธอเคยเล่น ส่วนตุ้ยเองครับ จากเด็กที่เคยทำงานในโรงภาพยนตร์ วันนี้เขาได้กลายเป็นพระเอกหนังไปแล้วล่ะครับ
จับ มือฉัน ฉันจะไม่ให้เธอต้องโดดเดี่ยว ฉันจะไม่ให้เธอต้องเดินคนเดียว จับ
กระแตสวยนะพี่ว่ากระแตไม่ควรจะต้องมีอะไร
พี่วูดดี้น่ารักมากเลยค่ะคือกระแตรู้สึกว่ากระแตมีความสุขในวันนี้ค่ะ
จริงป่ะครับกระแตเดี๋ยวพี่จะพากระแตไปกินข้าวนิดหน่อยตุ้ยเดี๋ยวเราเจอกัน
ค่ะ อะไรนะคะ
น่าจะคนนี้
อะไรนะ
ปิดปิดรายการก่อนไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วจะทำอะไรก็ค่อยทำ
ก็ก็ยังไงก็อย่าลืมแวะไปดูเพราะว่าจริงๆแล้วรายการของเราเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยพูดถึงหนังเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ผมมาวันนี้มาพบกับสองคนนี้เพราะเป็นสองคนซึ่งเราก็ติดตามผลงานมาชื่นชอบตั้งแต่เขาประกวด The Star นะครับอ๋อโทษที เอ เอฟ นะครับ แล้วก็
อุตส่าห์เกี่ยวแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วก็กระแตนะครับตั้งแต่อ่านข่าวมาเออนั่นมันกะละแมโทษที
ค่ะ
<laughs> นะครับก็
เล่นเล่นอะไรเนี่ย
<laughs> พูดเลยก็รักรักรักในผลงานของน้องสองคนนะครับเราคิดว่าหนังเรื่องนี้ได้ดูแล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมครับว่าอย่าลืมแวะไปดูด้วยนะครับขอบคุณที่มา
ค่ะ
ยินดีครับ
รายการนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เพราะวู้ดดี้ เกิดมาคุย